Got it?
Yeah. สวัสดีค่ะ ป้าวรีตื่นแต่เช้าค่ะ มาทานอาหาร ที่หน้าปากซอยบ้านป้าวรีนะคะ <laughs> ขี้เกียจป้าวรีขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจทำอาหารเช้า พาคุณลุงมา <laughs> นี่อาหาร มีทุกอย่างนะคะ เมนูเป็นอาหาร เรามีหมูป่า มีเยอะแยะเลยค่ะ หลายเมนู แล้วแต่เราอยากจะทานอะไรก็จัดเลยค่ะ แล้วก็มีลอตเตอรี่ด้วยนะ เขาขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ตรงเนี้ย ถ้าใครอยากรวยก็ไปซื้อ <laughs> เนี่ยถนนน่ากลัว ถนนบ้านป้าวรีอะน่ากลัวมากเลย เขากำลังทำถนนใหม่ เดี๋ยวทานอาหารเสร็จแล้วจะพาไปดูนะคะว่าถนนมันน่ากลัวขนาดไหนเขาทำมอเตอร์เวย์ค่ะ ค่ะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เจ้าของร้านอาหารตรงหน้าปากซอยป้าวรีนะคะ เนี่ย ให้ฟรีมาค่ะ นี่เลยค่ะ ที่สวนของแกมีมาทานอาหาร แกเลยไปเก็บมาให้ฟรีค่ะ แล้วก็นี่เลย มาทานอาหารบ้านแกนี่ให้น้ำพริก ฟรีค่ะเนี่ย <laughs> อู้เกรงใจจังเลยอ่ะ เนี่ยป้าวรีอิ่มแล้ว แต่แกก็ยกมาให้ แกบอกว่าลองชิมดู เพิ่งจะเสร็จแกบอกค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นภรรยาของแกนะคะ มาทีไรได้ทานฟรีทุกทีเลยค่ะนะอาหารเยอะ มีเยอะแยะเลยค่ะ หลากหลายเมนูค่ะ เป็นอาหารป่ามีอาหารพวกผักพื้นเมืองพื้นบ้านอะไรมีนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ คนเยอะร้านแกประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองโมงนี่ขายหมดเลย ทางนู้นมีซุปนะคะ มีซุป มีก๋วยเตี๋ยว มีอะไรของแก มีทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าจะมากิน ใครอยากมากินอาหาร อร่อยเวอร์จริงๆเลย ราคาถูกราคาบ้านๆเรานะคะ แล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ เนี่ยพวกลูกค้าอะไรของแกมีเยอะนะ เนี่ยมาจอดมีที่จอดรถเยอะแยะเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยป้าวรีกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วรถเยอะค่ะ เขากำลังทำมอเตอร์เวย์นะคะที่นี่อ่ะ นี่นะคะ เนี่ยร้านนี่เลยค่ะ เนี่ย ร้านนี่เลยนะคะ ตรงหน้าปากซอยบ้านป้าวรีเนี่ย ร้านอาหารโอ้ยเป็นอาหารป่านี่ก๋วยเตี๋ยวนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะก๋วยเตี๋ยว ค่ะเนี่ยบรรยากาศบ้านของแก ใจดีมากเลยค่ะ มาได้กินของฟรีทุกทีเลย วรีบอกนะคะ ว่าเขากำลังทำทางใหม่บ้านป้าวรีอ่ะ เห็นไหมคะนั่นน่ะรถน่ะ รถเยอะ เนี่ยมันน่ากลัวมากแล้วมันเป็นถนนมอเตอร์เวย์อะค่ะ เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย ดูคอยดูนะป้าวรีจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ดูทางเมื่อวานนี้ออกไปไหนไม่ได้เลย มันติด มันติด เนี่ยเห็นไหมคะน่ากลัวจริงๆดูเนี่ย ขับรถไปไหนมาไหน แล้วนี่นะที่บ้านป้าวรีตรงนี้นะคะ <coughs> ที่ป้าวรีเล่าให้ฟังว่าเขาจะเปิดสวนช้างตรงนี้เลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ เนี่ย เป็นหมู่บ้านของป้าวรีเองอ่ะตรงข้างๆและตรงข้างหลัง เนี่ยดูสิ ดูอ่ะเขาทำทางใหม่ นี่นะคะ ทางเข้าไปในหมู่บ้าน ดูดิ ดูทางเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยน่ากลัวไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ออกไหนไม่ได้เลยค่ะ นี่ เป็นหมู่บ้านนะ หมู่บ้านของป้าวรี เข้านี่เหรอคะ พากันเดินกลับบ้านแล้วค่ะ อะ อ๋อ